เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงงิงงงงิงทำตัวฟริงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
วันนี้ปารีณา อดอภิปรายญัตติอันนี้ อดฝากไปรัฐบาลอยากให้รัฐบาลแจกวัวเกษตรกรเอาไปใช้แทนยา ถ้ามีวัวไม่ต้องฉีดยา เอาลวดล้อมไว้ วัวจะกินยา ไม่ต้องฉีดยา ให้หมดตังยาค่ายาแต่มันสะดวกอะ แต่เป็นทางเลือกอีกทาง ให้รัฐบาลแจกวัว
พี่น้อง3คน
ใช่ค่ะ
พ่อส่งเรียนเมืองนอกหมดเลย
ค่ะ
ส่งเรียนที่อเมริกา
ค่ะ
ตั้งแต่ high school
ค่ะใช่
คุณด้วย
ค่ะ
แสดงคุณต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งแน่ๆเลย
คือ ภาษาไทยก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยคุณไม่คุยรู้เรื่องภาษาอังกฤษล่ะ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
1,500เป็นเหตุสังเกตได้ เด้ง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  เอวมาได้เอวมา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 